ค่ะ วันนี้จะพากินข้าวกับแกง บักไข่ผำ นี่ค่ะบักไข่ผำ ซื้อมาเขาขายถุงหนึ่ง 15 บาทได้เยอะมากเลย แกงไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่ ต้องเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไว้ให้เป็นอาหารปูไม่รู้ปูจะกินเปล่า <laughs> แต่ว่าส่วนที่แกง คนกินเรียบร้อย นี่คือบักไข่ผำจ้า นี่ เป็นเม็ดเล็กๆๆๆเนี่ย มีใครเคยเห็นบ่มีใครจำได้บ่นี่ บักไข่ผำ เนี่ย แกงบักไข่ผำ ใส่ใบยะนางใส่ต้นหอม ใส่มะเขือพวง ใส่ตะไคร้ใส่น้ำปลาร้า แค่นี้ดูเม็ดเล็กติดมือ <laughs> บักไข่ผำจ้า เดี๋ยวกินแกงบักไข่ผำด้วยกัน สวยมากเลยเหมือนสาหร่าย ประโยชน์มัน ต้องไปดูว่าประโยชน์มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ดูค่ะว่าประโยชน์มัน คืออะไรบ้าง บักไข่ผำ อันนี้ยังไม่แกงจะเขียวเขียว สีเขียวแต่พอแกงแล้วไปใส่น้ำใบยะนาง จะสีออกคล้ำๆเนาะ มันจะสีคล้ำๆแกงแล้วเนี่ย ยังไม่แกงสีสวยมากเลยสีเขียวสวย นี่ใบน้ำใบยะนางก็เขียวๆเนาะ ค่ะเรามาไปกินแกง บักไข่ผำด้วยกันค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆกินข้าวค่ะ กินข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเหนียว กับ นี่ค่ะ <laughs> แกงหมักไข่ผำ แกงหมักไข่ผำมีผู้หูจักบ่น้อนี่ แกงหมักไข่ผำมันจะเป็นเม็ดเขียวๆอ่ะ มันเขียวๆหน่อยๆอันนี้แกงใส่มะบักแข้งหรือว่าบักเขือพวงนี่ แล้วก็ใบหอมดอกหอม แซ่บๆค่ะ มากินน้ำกันค่ะ แซ่บ มีกับข้าวสองอย่าง ป่นเห็ดฟาง ป่นเห็ดฟางน้ำเด้อเนี่ย เห็ดฟางดอกบานๆนะ มาป่นใส่น้ำปลาร้า แซ่บ กินกับผัก บวบงูผัก แล้วก็มะเขือตอร์ปิโด แล้วก็ อันนี้มะเขือเทศลูกเล็กเก็บมาจากต้นยังไม่โตยังไม่สุก แต่ชอบกิน ออกเปรี้ยวๆ ตามด้วยแกงหมกไข่ผำ ตามด้วยข้าวเหนียว ป่นเห็ดฟาง เขือตอร์ปิโด ขาวชั่ว ป่นเห็ดฟาง เหนียว อันนี้ป่นเห็ดฟาง บวบงู กินงูเป็นตัวตัว <laughs> แกงไข่ผำ ข้าวเหนียว ป่นเห็ด เกลือเปาะ แซ่บ ตอนนี้บ่าย 2 โมง หิวข้าวมาก <laughs> ข้าวเที่ยงกินบ่าย 2 โมง บวบงูอีกลูก ป่นเห็ดฟาง ข้าวเหนียว แกงไข่ผำ เนาะ บางคนบอก ไม่มีน้ำพริกกินผักกับอะไร กับแกงก็ได้ แกงไข่ผำ บวบงู <laughs> ป่นเห็ดฟาง บวบงูหมดละ สามลูก นี่แกงไข่ผำ ใส่บักแข้ง สมุนไพรล้วนๆเลย บักแข้ง ตะไคร้ไข่ผำใบหอม ไข่ผำมันมีสรรพคุณอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูสรรพคุณ ใน Google ก่อน เดี๋ยวมาโชว์หน้าจอให้ดู สรรพคุณของไข่ผำ ประโยชน์ของไข่ผำ มันพืชน้ำ ตั้งใจซื้อมาให้ปูกิน คนเลยขอแบ่งมาชิม ข้าวเหนียวหมดเยอะแล้ว นี่ขนม มัน5 นาทีบวช ไข่ผำ ป่นเห็ดฟาง โอเคค่ะ อิ่มแล้ว กินไม่หมด แต่อิ่ม เยอะเกินคนเดียว ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากินแกงไข่ผำด้วยกัน บางคนยังไม่เคยกินแกงไข่ผำเลย บางคนก็ไม่อยากเนาะ เห็นเขียวๆ เป็นเม็ดเล็กๆเขียวๆ บางคนก็เคยกิน แต่เป็นเด็กแล้ว เคยกิน พ่อแม่พากิน ของหวานต่อ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามา รับชมมากินแกงไข่ผำด้วยกัน เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ